สบายดีทุกท่านยินดีตอนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำซันเนอร์ประวัติความเป็นมาโคงน้ำตกตาดกวางสีสุธานฟฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเดอร์นั้นเสิญท่ทานรับฝั่งพร้อมกันเลยน้ำตกตาดกวางสีเป็นแหล่งท่องเที่ยวหน่อยจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวขคงนักท่องเที่ยวภายในและต่างประเทศ เมื่อมาฮอดมาเทิงล่วงพบางแล้วตรงมาเที่ยวสมเฮได้มีระยะห่างจากเทศบาลเมืองล่วงพบางประมาณ30กิโลเมตรเสวเวลาประมาณในาการเดินทางแมนหนึ่งชั่วโมงในาการเดินทางด้วยหลดมีเส้นทางเข้าเทิงสะดวกบ้านทาเปนเมนบ้านที่มีพละเมืองประมาณ400กว่าคน ซึ่งตังอยู่ลุมข้องนำตก้ตากว่างสีและมีอายุได้ประมาณหนึ่งหอยกว่าปีแล้วซื่อข้องบานได้ทึกเอินตามสภาพความเป็นจริงของ้องคนเหล่เมื่อก่อนที่ห้ากอยหยกย้ายเข้าหมาใสโดยปพสสุนได้เอาไม้แป้นมาปูซื้อบอลิเวนท่าเพื่อเป็นบอนอ้ามนำข้องข้าเจ้า จึงได้ซื้อว่าบานทาแป้นปัจจุบันมีประส,ะส่วนซ่องสนเผาคือสนเผาสนเผากึ่มโมและส่นเผาลาลุมอาศัยอยู่นํากันแตกกวางสีมีประวัติความเป็นมาโดยกันเล่าข้านกันว่าดได้มีพระลุซี่องค์หนึ่งได้เซ้า์ไม้เท้าสี่เข้าเนินดินเพื่อฮ้เกิดมีน้ำออกมาซั้ ฉะนั้นจึงเกิดห้วยสี่แห่งนี้ขึ้นมาเมื่อกระเซนนำไล่อ่างมาตกซอยผ้าหินสู้นี้จึงเกิดมีน้ำมีน้ำตกตาดและมีขนหินกว่างขำตัวหนึง่งอาศัยอยู่กองลืมหินสันทางกลางพ้องน้ำตกตาดซึงลืล่มหินสันดังกล่าวแมนได้งองยืนหยาวอ่องหมาเห็นห้าน้ำมีที่โตนอยู่หนสันลืมหินนี้ มีเสี่ยงกองกังวานไปทั่วบริเวณแต่ต่อมาสันหินงอกนั้นก็ได้หักพังลงซึ่งแต่เทองยางได้กดตามนําตกต้านแหงนี้ก็ยังมีความงามอันเป็นที่ดึงดูดเห้อนักทองเที่ยวนิยมเข้ามาทองเทีย่ยวอย่างบอกคาดสายฉะน,นั้นตานกวางสีแมนได้มาจ้าห้วยสีแมนน้ําตก กวางแมนกวางขําและสีเมนพาลูสซี่ที่ซาเท้าสี่ดินเพื่อให้นําเกิดไล่ออกมาอุทยานใส้นําสีที่ไล่ออกมาห้าต้านนั้นเมนไล่ออกมาจากห้อยติงขูที่มีความสร้างยนสะอาดไก่จากหัวตาดประมาณ4กิโลเมตรมีน้ำไล่ใต้และ ไล่เงาไล่โหมเข้ากันและมีไล่หวังน้ำอันประกอบเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยสดางามที่สุดตาดกวางสีมีความสูง71เมตรกว้างสุด35เมตรประกอบด้วย6กซันและสูงจากระดับหน้าน้ำทะเลประมาณ4 6 0 5 5เมตรในลเลยะที่ทีพานมาต้านนี้เคยหัก และยุบตัวลงโซ่งค้างคือก่อนนี้70ปีและค้างวันที่4เดือน1ิบซ่งปีส่งผนสิบเอ็ฉพาะะดูฝ้นตาดกวางสีจะมีน้ำตนไล่ที่สุดแต่ะดูแรงคือระวางเดือนมังกรห้าเดือนพฤษภาปริมาณน้ำาฝ้นจะน้อยลงอุดทยานป่าไม้แห่งนี้ รัฐบาลได้ประกาศห้าเป็นแรงท่องเที่ยวเนปีหน 1, 8่เป็นต้นมาซึ่งเนืเ่อมือโกนมีไร่บานที่อยู่อาศัยอยู่ถึงใา้นำสี่แห่งนี้เนื่องจากบารัฐบาลเห็นได้ความจำเป็นเพื่อการอนุรักษ์ห้วยน้ำแห่งนี้ให้อุดมสมบูรณ์จึงมีความจำเป็นต้องได้ย้ายทิ้นท่านประสานเหล่านั้นลงไปยุ่เขตกองบ้าน ก็คือบานทาแป้นโนนสวาดบานหน้าอวนและบรรดาบานต่างๆอยู่เกล้เขียงนอกจากนั้นตาขวางสียังเป็นน้ำตกที่สวยงามเหมาะส้มเป็นสถ้านที่ทงเที่ยวทางธรรมชาติระดับซา้าเหมาะส้มเพา่เป็นเทศที่ประกอบด้วยพืชพธุ์นานาชน,นิดที่ลากลายอันเปรียบเทียบได้ยา้า ยังเป็นสถานที่คนคว้าดใจพืชพันธุ์นาณาสนิทเพื่อให้ส้มดุนกับธรรมศาสตร์และเพื่อการเยืนหยัดส้มดุลทานไปนั้นท่านได้รับฟังประวัติความเป็นมาของน้ำตกแป้งกว่างศีข้อครบเจ้ข้อมูลนเจ้าแสนพระเร่งเขาววัฒนธรรมในทองเที่ยวแกล้งล่วงสถาบันเลิกตัวต่อๆไปพวกเราจะมานำสัญน,นอ ส่านทีทีส่สำคัญอื่นๆสุทานฟังอีกว่างวาทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะข้อขอบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้่รซ้งต่อได้เด้อานจึงได้านจึงจะได้หับความรูและข้อมูลดีๆจากพวกเขาเป็นประจำสบายดี